มาแล้วครับขบวน สี่สามหนึ่ง นะฮะ วันนี้ก็ช้าอยู่ ยี่สิบหก นาทีนะฮะ ออกบ้านไผ่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ด นาทีนะฮะ ส่วน ห้าหนึ่งแปด ก็ออกท่าพระ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ด นาทีนะฮะ แต่ว่า สี่สามหนึ่ง มาถึงก่อนนะฮะ ถ้าไอ้ห้าหนึ่งแปดยังไม่โผล่มาเลยนะฮะ โอ้ เออคนเต็มเลยนะ ผู้โดยสารขึ้นบ้านแฮดน่าจะไม่ได้นั่ง ห้าหนึ่งแปดก็โผล่มาแล้วนะ โผล่มาพอดีนะ เร่งไม่ค่อยจะออกเลยนะฮะเพราะว่าผู้โดยสารเต็ม ขบวนรถเลยนะ <laughs> สี่สามหนึ่ง วันนี้วันวันไหนนะวันเสาร์ใช่ไหมวันนี้วันนี้วันเสาร์มั้ง สงสัยน้องๆเข้า ในตัวเมืองกันนะในในตัวจังหวัดกันนะ ก็ถ่ายเป็นคลิปเดียวไปเลยนะห้าหนึ่งแปดก็มาแล้วนะ สวนกันตรงนั้นพอดีนะ โผล่มาแล้วครับ ก็ เมื่อคืนนี่ ตอนทำห้าหนึ่งเจ็ดมานี่ผ่านบ้านแฮดประมาณตีสามครึ่งนะฮะ เพราะว่าออกต้นทางช้านะห้าหนึ่งแปด <laughs> เมื่อวานนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้มาเวลานั้นสักทีเนี้ยตีสามนะฮะ วันนี้ก็เลยเพิ่งกลับนะฮะ ก็สวนกับ สี่สามหนึ่ง ที่บ้านแฮดเลยนะฮะ ห้าหนึ่งแปด ไปแล้วครับขบวนห้าหนึ่งแปดนะฮะ ปกตินี่จะกลับแต่เช้านะ ช่วงหกโมงกลับก่อนสี่หนึ่งหกนะห้าหนึ่งแปดแต่ว่าพอดี มาช้านะเมื่อคืน <laughs> ก็เลยเพิ่งกลับนะฮะวันนี้